สวัสดีครับ ผมน้องณตรัยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว ผักสวนครัวที่บ้านนะครับ ตอนนี้โรงเรียนปิดเทอมแล้วนะครับ ผมก็จะมาบอกชื่อผักแต่ละชนิดนะครับ อันนี้เป็นผักชีลาวหรือผักชีใบเลื่อยนะครับ อันนี้เป็นผักบุ้งนะครับ อันนี้เป็นกะเพรานะครับ อันนี้เป็นโหระพานะครับ แล้วก็ใบยี่หร่านะครับ และก็มีผักกาดขาวนะครับ แล้วก็คะน้านะครับ แล้วก็ผักบุ้งนะครับ แล้วก็ต้นหอม ต้นนี้เป็นต้นหอมนะครับ ซึ่งมันจะมีแบบยังกินไม่ได้ และตอนนี้ยังกินได้แล้วนะครับ น้องๆหนูๆ ถ้าเกิดใครว่างอย่าลืมไปทำกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ